เขาควรจะเก็บไปได้บ้าง
อ่ะ ยังครับยัง
เราอะร้อนดูเธอเสื้อหนาวกว่าเขาเยอะเลยอะเธอไม่ห่วงเราเลยเหรอ เอาใส่ไปแล้วดีเนาะโอเคโอเค
ได้
นะครับเดี๋ยวเราจะมาพร้อมกับโจทย์ข้างหลังสวัสดีครับเชิญทางด้านนี้เลยนะฮะเรียงคิวกันได้เลยนะครับ หมากเนี่ยจะไม่เห็นโจทย์นะครับคือโจทย์มันจะเป็นสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นทางด้านหลัง แต่ละคนจะมีเวลาคนละ
มีการทำร้ายร่างกายด้วย
10 วินาทีใบ้ยังไงก็ได้ให้โชเฟอร์หมากปริญพาไปส่งได้ถูกที่นั่นก็คือตอบให้ถูกกับโจทย์ที่เราตั้งไว้นั่นเองห้ามพูด ชื่อสถานที่นะครับ ใบ้ยังไงก็ได้นะครับผม
โอ้
ล้อหลุดเหรอหรืออะไร อ๋อต้องประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
มีเวลา10 วินาทีนะเพราะฉะนั้นต้องไปให้เร็วที่สุดนะครับถ้าเผื่อผิดนะครับหรือว่าไม่ใช่สักทีหมากจะโดนค้อนทุบนะฮะ เพราะฉะนั้นหมากต้องเป็นคนไล่เขาลงจากรถเนาะ
โดนค้อนทุบอ๋อนี่ไงมีการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ต้องไล่ลงแล้วเราก็ต้องไปต่อคิวใหม่นะครับแล้วก็มากับโจทย์ใหม่ไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> ล่วงไหม ไม่ล่วงครับไม่ล่วง
เราจะมีผู้โชคดีกี่คนนะครับผู้โชคดีที่จะได้รางวัล เป็นกรอบรูปเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าเป็นยังไงนะฮะเอาหนึ่งคนเนาะหนึ่งทีละหนึ่งคนนะครับหนึ่งคน
เอาวางแล้วกันนะ เสียงดังไม่ได้ มา
มาพร้อมนะครับ
โอ้ยสถานที่นี้เรารู้เยอะใช่ ไปกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด หมดเลยเหรอโอ้ยตายตาย
แย่แล้ว
<laughs> อ่ะ
ที่ที่ไปมาล่าสุดไม่ใช่ว่าจำไม่ได้ว่าไปไหนนะแต่นึกชื่อไม่ออก
นึกไม่ออก
พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วนั่งเลย
เอาบ้านขยับไปใกล้ครับปิดประตูเอา อะไรนะ
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ
สยามพารากอน
เริ่มไม่บอกกันเลย
มานั่งใกล้ๆโรงพัก
มีเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งความที่ไหนคะ สถานี
โรงพักไง ตำรวจไงโรง สถานีตำรวจ ไปครับถึงแล้วถึงแล้ว
เวลาเราไปซื้อของ
ตลาดครับตลาดรถไฟตลาดรถไฟไง ถูกไหม เฮ้ยเยอะเหมือนกัน ว่า
ไปที่ที่ไม่มีมนุษย์อยู่นะเป็นที่ที่เด็กๆทำไมตอนเด็กๆ
อยู่ในโลกเหรอ
อยู่ใน
ที่ที่ไม่มีมนุษย์อยู่
ที่ไม่มีไม่ใช่มนุษย์อยู่
ไม่ อะไรเขาสวนสัตว์สวนสัตว์ เขาดินเขาใหญ่ ไม่มีมนุษย์อยู่ว่าอะไรครับ อะไรนะ ร้านสะดวกซื้อ24 ชั่วโมงเซเว่นอีเลฟเว่น หัวมุม อะไรอ่ะ หัวมุมนะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฮะ เซเว่นโอ้ย อ่ะต่อ
ตลาดนัดกลางกรุงมีเดินทางสะดวกมี BTS MRT
ร้อนร้อนจตุจักรดิ อ่ะต่อครับว่าไงไปไหนไปไหน
ที่ชาวนาเอ้ยที่ชาวนาทำที่เขาเล่นสงกรานต์กัน
ซอยคาวบอย ชาวนาทำนาไงทำนาชาวนาทำนา ชาวนาทำอะไร โอ้ สถานีรถไฟใหญ่ๆเยาวราช หัวลำโพงเออ น้ำมันหมดเติมน้ำมันกันได้ไหม ก็ผัดไทยไงพุทธก๋วยเตี๋ยวใช่ ผัดไทยผัดหมี่โคราช มีอะไรนะ มีหน้าต่างและมีประตูประตูผี เยอะแยะ
ห้างที่อยู่ใกล้ๆสยามเลยสยามไป
ห้างที่อยู่ใกล้ๆสยาม
เลยสยามไป
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ย
ขอโทษ อะไรนะ
จังหวัดที่มีปากเกร็ด
กรุงเทพ
นักเรียนทุกคน
ต้องไปขึ้นเรือ
จังหวัดที่มีปากเกร็ด
ต้องไปขึ้นเรือด้วยภูเก็ตภูเก็ต
หมดเวลา
อะไรอ่ะ
จะ นนท์ แม่น้ำนนท์
ทำไมรู้กันอ่ะไม่รู้ เด็กๆต้องไปวันเด็กตอนตรงเอกมัย
นั่งเล่นเหรอหรือ
ดูดาว ต่อครับ
ไปดูดาวที่เอสกูโด
สุวรรณภูมิ ดอนเมือง โห
เขาชอบไปทำหน้าให้มันเต่งตึง
วุฒิวุฒิเหรอวุฒิ
อะไรนะฮะ ทำให้เต่งตึง
หน้าเหี่ยว
เป็นเข็ม
เข็ม อะไรอ่ะดีท็อกเอ้ยดีท็อกไม่ใช่โบท็อก
เออ โอ้ ทีหลังชี้หน้าพี่ก็ได้ลูกที่พี่ก็ฉีดนะคะ
สวนสาธารณะใหญ่ๆแถวสีลม
แถวสีลม
ที่นี่ไงรัชดาภิเษกไง
สีลม
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
ที่เนี่ยที่เนี่ยที่เนี่ย
อะไรอ่ะ
หมดเวลาแล้วสวนลุมมา
สวนลุม เป็นแท็กซี่ไม่ได้แล้วเรา เธอก็อยู่ที่สยาม สยามดิสคัฟเวอรี่สยามร้อน สนามสยามรถไฟฟ้า
หมดเวลาสถานีต้องมีคำว่าสถานีสยาม
สยาม
ที่คนไปพักผ่อนขี่จักรยานได้ปูนปูน
พักผ่อนกี่จักรยาน
สวนรถไฟอีกแล้ว เฮ้ยวนแล้วเหรอวนแล้วเหรอ
ยัง
ทุกคนเป็นอะไร
เป็น fanclub ไง
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
fanclub หู fanclub เฮ้ย fanclub มาไหม
อ้าว
อะไร
พวกหูมา
อ๋อติ่ง
ติง ไปติ่งเกาหลี
ไหว้พระวัดดีครับวัด เล่งเนยี่ วัดอะไร
เขาไปจีน
วัดระฆัง
อ้าว โอ้โห
โอ้ย
สงสารมากจังเลยตรงนี้นะ
ต่อ เร็ว ร้านขายของออนไลน์ชุดนอนไม่ได้นอนอีกแล้ว อะไร
โอ้โหยากอันเนี้ยเจ๊เล้ง
โอ้โห ที่เล็กนี่ออนไลน์ด้วยเหรอ
<laughs> มา
จะมี
โอ้โห
ให้กำลังใจพี่ตามแถว
อีเวนต์
เออ
อีเวนต์อะไรอ่ะ อีเวนต์มาไง
เออ เอออ้างหนึ่งเหนื่อยเหรอหรืออะไร นิ่งเลย
ยังมีสถานที่อีกนะมา อู่ต่อเรือไง
ต่อเรือต่อเรือ ต้องที่ต้องไปขึ้นอ่ะ
อู่ต่อเรือ
หืม ท่า มหาราช
โอ้โหไม่รู้จักนี่ไม่รู้จัก
โอ้โหต่อไป
มาครับไปไหนครับ
จะกลับต่างจังหวัด
ดอนเมืองสุวรรณภูมิ รถสมบัติทัวร์ ตรงข้ามจตุจักร หมอชิด
เออ
ไปกินปิ้งย่างมีเตา
ปิ้งย่างมีเตาปิ้งย่างมีเตามีถ่านหมูกระทะหมูกระทะหมูถูกด้วย
มาเล่นละครกับที่นี่ตึกสำนักงานใหญ่ไปบ่อยๆ
อยู่แถวพระรามสี่อะ
และคลองสามพระรามสี่
ไป
มาลีนนท์
อ๋อ ถ้าตอบไม่ถูกเนี่ยเนาะ
เซ็นทรัล เมื่อวานเซ็นทรัลพระรามเก้า เซ็นทรัล ห้าเซ็นทรัลห้าอะไรเซ็นทรัลห้าอะไร
ห้าแยกลาดพร้าว
โอ้โห
ยากเนอะโอ้โห เออ
โอ้ยลงเถอะ ไม่รู้อะไรไม่รู้จริง
เอเชียที
ชื่ออะไรเนี่ย
เอเชียที
มันติดอยู่ตรงนี้
เออ
เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ รังสิตไงมอรังสิต
อ่า
มนนมสดมนนมสดเสาชิงช้า
เออ แม่ทำไมรู้เร็วจังเลยอ่ะ ไปบ่อยเหรอ
อยู่เรียกว่าอะไรคะ
อุ้ย
อะไรนะ
อะไรนะ
โอ้
วางครับวางวางวาง
เออ
วางหลัง
เออ เออไม่ดีตรงข้ามกับหน้า
ย่านที่ขายทองเยอะ
โอ้โห
อ๋อ
เออ
เยาวราช
เออ
ไม่ใช่หูฉลามเหรอ
ฮะ
โอ้วัดอะไรวัดอะไร ไม่ไปแล้วกัน ไม่ไปไม่ได้ผิดกฎหมายอีก
ไป
ไปไหน
อะไรอ่ะ เออชอบที่เริ่มต้นด้วยว่าไป
ฮะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ไปถ่ายละครด้วยที่มีสถานที่เก่าแก่เยอะ
โอ้ แม่เมาะ แม่เมาะ
อะไรอ่ะ
แม่เมาะ
โอ้โห อ่ะต้องยังไง แม่มอง
อ้าวเมื่อกี้คือเฉลยเหรอ แรงมาก
อ่ะต่อ โอ้โห
อ้าว
เยอะมาก
เขา
หาที่อยู่เกาะเสสมุย อะไรอ่ะหอ หาด
อ่ะนั่งคิดกันซะหน่อย จับไม่ได้
หาดอะไรอ่ะ
อืม
ขอโทษ โอ้โห ดีดีสนุกดีเกมนี้สนุกดี
นับคะแนน อ้าวเราไม่ได้ไปเหรอ
โอ้ได้ใช้สมองเยอะมากอ่ะ
เราอดไปอะ
ฮะ อะไรนะ
เออจริง
ได้แต่ร้านของกินเออเนาะ
เนาะเสาชิงช้าเมื่อกี้เนาะ
เออมนนมสด
จริงถ้าเกิดพูดแบบแคนตันอะไรเงี้ยหรือแบบร้านอาหารอะไรเงี้ยแบบน่าจะตอบถูก้
เออ โอ
ใครถูกบ้าง อืม